ดึงไส้แตก
ไอ้มันเห็นโก
ให้กูรวบมาไหม
มาหมดละ
เพราะ
จังหวะนี้แหละจึกจักจึกจัก
รวบมาแล้วมึงตันนะ
ตันเลย
Somebody help me
เฮ้ย ไอ้เหี้ยสำลักคำสิงกันโด
สลาสิ
มีสิทธิ์สำลักปะเนี่ยไอ้โด โอ้ยกระบอยแบนด์น่ะ
มานากูหายสิ้น
ให้กูดัดเสียงเป็นอันนาเซอร์หญิง โอ้แพนด้ามันเถื่อนอ่ะ
เฮ้ยเฉือนไม่ออกแล้วกู ไม่ชิกกระดูสกู
โอ้ไร้ปานีมึงโดนปิดตำนาน รักดอกเหมยเลยมึง ไอ้เหี้ยโคนอสจะเกิดก็งานนี้แหละ
นั่นไงโดนยิงฟรีเลย
ฮะ ต่อก็ได้กูดูโฮมี พอดีแล้ว
ชิกกระดูส
เออ
เอมูเลตซึ่ง
โอ้
ชิกกระดูสมาเอง
เฮ้ยจอร์จ
จอยไอจอยมานี่ไอจอย เฮียโยนให้เพื่อนฆ่าไม่งหล่อชิบหาย ดูกู
โอ้ ลีลาเนี่ยเมฟ
แหมเมื่อกี้ถ้าโดนนี่หล่อเลย
โดน
โอ้ยท้ายไปกับดอกไม้เลยเมื่อกี้
โอ้บักเตอร์กูจะร้องไห้อะช็อตเนี้ย
นายดินาย
แม่
นี่นายป้อมไหม
กลับดีกว่าแม่พระ
คิมดีนายป้อมไหมคิมดีนายป้อมกลางอ่ะ
No goodies for you.
มันมาละมาละมาละ
อุ้ยไม่ชิกกระดูแล้ว อันติเลยอินอ่ะ
โอ้ย
สวยเพื่อน โอ้ยใครดึงตาย กูสาอันติรอ
<laughs>
หมังกี้
ฆ่าแม่งหน่อยดิ เออ
หามัดใต้เนา
เฮ้ย
แพนด้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเยี่ยมเลย
อย่างกับการ์ตูน
เฮ้ยสวยงาม
โอ้ยไม่สวยเลย
เดี๋ยวให้เราเรื่องกัน งบไม่เกิน
ไอ้ฟักระวัง
เดี๋ยวบอกอีกทีนึงแต่ต้องซื้ออ่ะ ไม่บอกเลย
มันว่าวแล้วคิมตัวนั้นน่ะเอา โหแตกก่อน
เฮ้ยชิบหายโกล่ะ โอ้โหสู้ต่อครับ หนีกูหนีกูกูจะออก
เอ้ย
ทีเดียวคิม
โอ้บาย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 
เอาละครับ
มาหมดระวังโดนตัน
เดี๋ยวซิว่าใครจะกลับสวรรค์อีกคนนึง
เฮ้ยมึงพี่มาตรงนี้ดิคุณได้ช่วย
One of your structures is under attack.
โกล่ะโกล่ะ
นั่นไงนั่นไง
สวย
กิดดูด
บาย <laughs>
กูห้ามมึงเล่นปาเกม
ไหนมึงไปไหน มึงไปไหน
เย็ด
Contemptible.
เฮ้ยเคมมึงมีเบื้องบนสูสั่งมาแล้วว่าห้ามเล่นห้ามเล่นตลอดการ
ทำไม เซนส์กูนี่ไม่เคยตรงเลย
ดูซิว่าใครจะได้กินนะฮะระหว่างแซนเวย์กับแพนด้าบนเนี่ยมาเอ้ยไทเกอร์ฮะ
อืม เอารถเกาะสองคนเลย
<laughs> รถชิบหายไว้วอด
เอาละครับแซนเอาใครเหลืออีกคนนึง
ออกไปอีกสองคนมึงไม่ต้องหยุดละมึงพอกันทั้งวันนะทีเนี้ย
<laughs> พอทั้งวัน
นี่ Voodoo Jester อีกตัวหนึ่งครับใครจะเป็นผู้คิว
อ่ะ
อารุณาคิว อารุณาคิวคู่
โอ้ยแม่พาออกตัวขาเดียวเลยดูดิ
แม่พาก็เริ่มเตรียมพร้อมกันครับแม่พาเรา
ในพานี่ขย่งไปแล้วอะ
โอ้ยแฟน
แซนเริ่มก่อนเลยครับ
โอ้ยที่เล่นมาราธอนกันเลยไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะว่าว
เฮ้ยเหี้ยเตะว่าวแล้วไง
เตะโดนนี่ได้คิวไปแล้ว
Have destroyed a Hellborn tower.
ช่วยเขาช่วยก่อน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  ไทเกอร์เดี๋ยวก่อนเลือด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 
ว่า ไม่ขอบใจ
มานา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  มานา
โอ้โห
โอ้ย
Hello Hello
โอ้ย
Hello Hello Hello
ดอกนี่
กูจะเอามังกี้
Hello Hello
เฮ้ย ตีเลยตีฉัน
โดนโดนกูโอ้โห
เดี๋ยวดูสเต็ปนี้ มันคือสเต็ปเย็ดเท่
ไปก็ไปด้วยกัน
เอามา
มานา
หมด
ลุยด้วยกัน
ปัตติโต
ตายก็ตายด้วยกัน
โถ่เอ้ย
ไปก็ไปด้วยกัน
ออกหนังหนาววะเนี่ยโอ้โห
ตายก็ตายด้วยกัน Hello Hello
มันได้ไม่จำกัดเวลาขอย้ำอีกทีไม่จำกัดเวลาไม่หลับไม่นอนมันเป็นเรื่องธรรมดา
เที่ยวแล้วไง
ไม่ต้องมาเฮโลกันออกมาไปไหนก็กอดคอกันไปเที่ยวไหนเอาเชิญเลยตามสไตล์เพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเพื่อนตาย
สามตัวหมดอ่ะ
อ่ะ
กันครบหมดยาวไปยาวไป
ตันได้ไหมตันจังหวะเนี้ยสวย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลย
ตั้งแต่ปีใหม่ตรุษจีนสงกรานต์งานบวชแต่งงานกูไม่เคย
แม่งตีตัวปลอม
say no เสพความสนุกเป็นชีวิตจิตใจชีวิตมันแสนสั้นถ้าใช้มันผิดไปมีเงินทองหมื่นแสนพันล้านโคตรน่าสงสารถ้าขาดคนจะรู้ได้
ยื้อหน่อยหน่อย เย้ เฮ้ย
ใจสัก
มาเก็บหมดแล้วอ่ะ
ใครชวนไปก็ไปทุกที นานๆจะมีสักที Hello กันเต็มที่ไม่เคยมีข้อแม้ไปก็ไปไม่
แฟนเก็บหมด
แซนไหนวะแซนแซนแซนหายไปไหน
ไม่ทิ้งกันแน่
แซนช่วยฟักเร็ว
ลุยกันลุยด้วยกัน Hello ตายก็ตายด้วยกัน
มัน ตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
ไปก็ไปด้วยกัน Hello ลุยกัน
ฆ่ามันฆ่ามันนั่นแหละเยี่ยมมาก
ตายก็ตายด้วยกัน Hello
ดัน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 ทุกคนดัน
โอ้โหแม่งโดนตีโคตรแรง
เสวนาจะพาลนะคนชั่วอย่าไปคบกันให้ระวังชวนกันไปตายชวนไปเสียตังค์แต่ก็ไปทุกทีไม่
เอือกโดน
ไปไหนไปกันถึงได้ถึงกันทุกทีถ้าหวังอยู่ในใจเพื่อนชวนไปได้ดีได้ลาภได้ยศได้ไปพบสตรีเฮโลไปเป็นกลุ่มก็ไปรุม
กลางเลยตายสองละ
happy
ไปไหนไปด้วยเลยพี่ถึงจะมีไม่ค่อยเท่าไรแต่หนูก็ช่วยเต็มที่
เฮ้ยโซนวิ่งมา
จะงานบ้านจะงานบุญหรือปาร์ตี้ไม่วันมันมากโจ BEC ไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องไปเคยไม่ต้องไปอาย hello วันนี้จะไปไหนเอาตามสไตล์ไปคนเดียวมันต้องระวังหัวหายหลายคนนะเพื่อนตายอุ้ยสบายแฮ
ไปก็ไปด้วยกัน Hello ลุยกันลุยด้วยกัน Hello ตายก็ตายด้วยกัน Hello Hello ไปก็ไปด้วยกัน Hello ลุยกันลุยด้วยกัน
เฮ้ยมันมีมานานนะ
มีแต่ว่าใช้ไปแล้ว
ชาร์จอีกแล้ว
Let 'em know. Now we give it everything we got, let it go. Fit it to the tap and now we drink a little more. See a little cutie with the booty at the show. She in the front row, hello. Now she wanna kick back, hello. Now we sipping on Jack, hello. I got it just like that, hello. Hello, hello, hello.
กลางเลยขึ้นเลย
ไปด้วยกัน Hello ลุยกันลุยด้วยกัน
แต่ตัวเดียว
Hello ตายก็ตายด้วยกัน
ไอโรด
มาระเบิดใส่กูไอ้สัส
Hello Hello
อุ้ย
ไปก็ไปด้วยกัน Hello ลุยกันลุยด้วยกัน Hello ตายก็ตายด้วยกัน Hello
จะเอาแพนด้าให้ได้ เตะเข็มแตก
Hello ไปก็ไปด้วยกัน Hello ลุยกันลุยด้วย
เออ
ฟักยิงโคตรเร็วอะดูดิ
กัน Hello.